สวัสดีช่วง สี่โมงพี่น้อง บรรยากาศก็ เป็นเมฆหลายพี่น้อง เมฆหมอกวันนี้พี่น้องเป็นสีคือยังฝนสิตกนี่แหละพี่น้อง เป็นเอาเอาว่าไงพี่น้องเป็นเอาเอายังฝนสิตกนี่แหละ ก็บรรยากาศ ฮ้อนนี่พี่น้องฮ้อน ฮ้อน หมดกัดนี่เนาะ คลิปนี้ก็สิมาเซอฝุ่นพี่น้อง เซอวุ่นแป้งกระเทียมเฮาพี่น้องมัน แป้งนี่มันรู้สึกว่ามัน งามสาพี่น้องงามงามมัน รู้สึกว่ามัน บ่ขึ้นนะพี่น้องเว้ย เบิ่นบ่ขึ้นบ่คือแป้ง อื่นไหมพี่น้อง พาไปเบิ่งพี่น้องมันบ่งามแบบแบบเด้อ คลิปนี้มีคำตอบพี่น้องนี่ แป้งนี่ ขึ้นพี่น้องนี่ ขึ้นแป้งนี่ รู้สึกว่ามันอุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้องแป้งนี่กระเทียมแป้งนี่รู้สึกว่างามอยู่แป้งนี่ ต่างจากแป้งนี่พี่น้องนะ แป้งนี่มันมันบ่ทันได้หนาปลูกพร้อมกันพี่น้อง ปลูกพร้อมกัน ปลูกพร้อมกันแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันบางตานะพี่น้องเป็นมันน้องมันแน่งเลยนะพี่น้อง นี่ละ พี่น้อง นี่แหละนะแป้งนี่แหละแป้งนี่แหละบ่งามกูมู่พี่น้อง สุดพูดเลยพี่น้องสุดสุดสุดพูดเลย สุดพูดเลย แต่คลิปนี้ก็จะมา จะมาเซอร์ ขี้งัวแล้วก็ปุ๋ยพี่น้อง พี่น้อง แก้ปัญหาเบิ่งพี่น้อง มันคือบ่เขียวบ่งามแท้พี่น้อง มันต้องคาดโตเด้อหรือว่าลืมใส่ฝุ่นบ่พี่น้อง ลืมใส่ฝุ่นมาตอนเฮาปลูกเนาะมันหลายแปลงหลายแล้วลงบ่พี่น้อง ก็เลยจะมาใส่ฝุ่นให้พี่น้องเบิ่ง ใส่ฝุ่นแล้วใส่ปุ๋ยแล้วรดน้ำพี่น้องน้องบ่นะ แก้ปัญหาลองเบิ่งดูพี่น้อง มัน มันบ่มันบ่งามนะพี่น้องแปลงมันเป็นบางๆตาอย่างเดิม ขออนุญาตใส่ฝุ่นมันก็พี่น้อง ผักกะอัน ผัก ลงก็เกิดมานำนะผักกาดดอกของน้องลง ก็สิใส่ขี้งัวพี่น้องหลังจากใส่ขี้ไก่แล้วแล้วก็สิใส่ขี้งัว เสริมลองเบิ่งดู ปรับหน้าดินมันเบิ่งดูพี่น้อง ปรับหน้าดินมันก่อน บ่งามมันมันเป็นบางๆอย่างเดิมล่ะพี่น้องเบิ่มันบ่ขึ้น บ่บ่เข็มเป็นแต่หัวบ่ใหญ่นะพี่น้อง เป็นแต่หัวบ่ใหญ่ น้อง เอาลงไปอีกพี่น้อง เสริมอีกพี่น้อง เสริมทับอีกพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องรดน้ำก่อนพี่น้องบัดนี้ก็ เป็นการ ดูแลแบบ แบบง่ายๆนะพี่น้องเสริม เสริมขี้งัว แล้วก็ปุ๋ยพี่น้องเสริมขี้งัวปุ๋ย พี่น้อง เพราะว่ามัน ดินเฮามัน มันบ่งามนะโซนนะพี่น้อง มันแต่ว่าบ่งอื่นน่ะงามอยู่หลองอื่นน่ะงามแต่ว่า โซนนี่บ่บ่งามบ่ขึ้นพี่น้องก็เลย เอาขี้งัวปุ๋ยผสมลอง ทดสอบเบิ่งหรือว่านี่แหละพี่น้อง ก็วิธีแก้ปัญหาก็แบบนี้แหละพี่น้อง แบบมันง่ายๆจังซี่แหละพี่น้องบ่ยากพี่น้อง ขอให้มีขี้ไก่ขี้ฝุ่นพี่น้อง กบหน้ามัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ว่าเราจะบำรุงหยังหรือว่าจะเฮ็ดคลิปหยังพี่น้อง ก็สิมี ใส่ขี้ไก่พี่น้องจะมีเฮ็ดคลิปใส่ขี้ไก่ อันหอมแดงพี่น้องเอ้ย หอมแดงแป้งนี่แหละพี่น้องแป้งที่ท่านได้ปรุงนี่แหละพี่น้องปลูกได้ สามสี่มื้อนี่แหละพี่น้องก็สิให้มัน เป็นใบจักคืบหนึ่งก็สิใส่ขี้ไก่ให้พี่น้องเบิ่ง เฮ็ดจั่งใดก็ติดตามเบิ่งต่อต่อไปพี่น้องก็คลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับ